ตอนแรกอะเราคิดว่าเราออกจากงานก็คือออกจาก comfort zone ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะหารู้ไหม เราออกมาเพื่อเจอ comfort zone ที่แท้ true พาไปหาหมอนะฟอกไตกายภาพ ไปกินหมูกระทะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับค่ะเขาเรียกว่าเปลี่ยนนิดใช่ไหม
อ่า ก็กินละเออ
คือเสื้อตัวนี้ที่มันช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้เขาเห็นพร้อมเห็นเครื่องหัวเราอ่ะเขาก็จะยิ้มแล้วหัวเราะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยหน้าตาไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างงี้จริงๆอ่ะการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นตั้งแต่เราคิดที่อยากจะเปลี่ยน
อ่า ไม่รู้ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามีพลัง
เอามาก่อนหน่อย
สวัสดีค่ะ รายการใหม่ที่อมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักเบื้องหลังความกรีนของแขกรับเชิญ ที่เขาอาจจะยังไม่เคยบอกใครมาก่อน และแขกรับเชิญคนแรกของเราวันนี้ก็คือพี่จอยจาก Joy Ride Thailand นั่นเอง พี่จอยน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
จอยไรมาแล้วค่ะ
ว้าย
กำลังแจมค่ะ
แจมไร และตอนนี้นะคะออมก็อยู่บนรถของ Joy Ride Thailand ซึ่งเป็นผู้ให้บริการพาผู้สูงอายุไปหาหมอหรือไปเที่ยว ขอถามพี่จอยนิดนึงว่า Joy Ride Thailand คืออะไรคะถามแบบเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักอะไรแบบนี้
ลูกรับจ้างหลานจำเป็น Joy Ride ไม่ใช่แท็กซี่แต่คือ Nanny for Adult ค่ะ
อ่าเลิศเวอร์
<laughs> ก็แบบพาไปเที่ยวพาไปทำต่างๆ feel ลูก feel หลานปกติวัยรุ่นก็มี feel แฟนใช่ไหม
อ่าใช่อันนี้คือผู้สูงอายุก็มี
ประมาณนั้น
feel แบบให้ลูกหลานพาไปเที่ยว
feel ลูกใช่ค่ะ
แล้วงี้คือ Joy Ride Thailand นี่มีทำอะไรบ้างคะพี่จอย
หลักๆเลยนะคะเราก็จะเป็นเหมือนเพื่อนผู้สูงอายุค่ะพาไปหาหมอนะคะแล้วก็จะมีคนป่วยอะค่ะที่ต้องไปทำคีโม ฉายแสงฟอกไตกายภาพหรือบางครั้งก็แค่แบบเหงาๆแล้วอยากจะมีคนไปกินหมูกระทะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับค่ะ
อ่า เป็นผู้สูงอายุเรียกเองหรือว่าเป็นลูกหลานเรียกปุ๊บให้อะ
ส่วนมาก 80% ก็จะเป็นลูกหลานค่ะที่เขาอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าอุ่นใจไว้ใจได้ไปดูแลแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง 20% ก็จะเป็นผู้สูงวัยที่ไม่ได้มีลูกหลานค่ะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดอยู่คนเดียวเหงาๆค่ะ
จุดเริ่มต้นอันนี้คือพี่จอยเป็นคนคิดริเริ่มขึ้นมาเองเลยหรือเปล่าคะ
จุดเริ่มต้นน่ะค่ะก็คือจากการที่พี่ไปโรงพยาบาลแล้วเจอว่าผู้สูงอายุอะมาหาหมอเองเยอะมากๆเลยคือบางครั้งจะมาคนเดียวบางครั้งเราเห็นคุณป้าที่พาคุณลุงมาวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เกิดความรู้สึกสงสารแล้วก็คิดถึงคำพูดที่เพื่อนร่วมงานเคยพูดว่าต้องพาแม่ไปหาหมอ
ค่ะ
follow up แต่ว่าลางานไม่ได้ค่ะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของบริการค่ะ <laughs> ไปแล้วหลงค่ะถ้าไม่หลงไม่ใช่จอย <laughs> ไม่มี
เราพูดกันเพลินจนเดี๋ยวเราจะหลงกันนะคะทุกคน เอ๊ะนี่เอกลักษณ์เลย คำถามหนึ่งที่หนูอยากรู้เลยก็คือพี่จอยได้แบบคุณค่าอะไรจากการที่มาทำงานนี้ค่ะแล้วเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันบ้างค่ะ
โอเคอันดับแรกเลยคือตอนเนี้ยทำ Joy Ride มา2ปีครึ่งเนาะก็ยังไม่ได้กำไรค่ะบางเดือนก็ขาดทุนมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้จอยมองว่ามันเหมือนกับการปลูกต้นไม้ค่ะ คือถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีผลให้มันได้ชิมแต่มันก็มีการออกดอกให้เราได้ชื่นชมเป็นกำลังใจ แล้วทุกวันนี้ค่ะ สิ่งที่เราทำอ่ะคืองานเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้เงินเป็นตัวตั้งอ่ะเราจะไม่มีความสุข
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราใช้ใจและความสุขเป็นตัวนำอ่ะเราก็จะรู้สึกใจฟูเนาะอันดับแรกเลยมันคือสร้างในเรื่องของ
อืม
Impact กับลูกหลานคือไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะว่าใครจะพาพ่อแม่ไปหาหมอ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้สึกผิดถ้าเราไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้สูงอายุอะค่ะได้รับการรักษาทางการแพทย์เนี่ยอย่างต่อเนื่อง จริงๆอ่ะมันสำคัญมากกว่าการไปโรงพยาบาลคือการที่ลูกหลานอะสามารถดูแลต่อที่บ้านได้ทีนี้งาน Joy Ride อ่ะเราคือการที่เข้าไปนั่งอยู่ในห้องตรวจกับลูกค้าด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่คุณหมอพูดอะไรอ่ะเราบันทึกทุกตัวอักษร
อืม
ทำให้ลูกหลานอะสามารถ นำข้อมูลไปดูแลต่อพ่อแม่ได้ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆครั้งอะที่เราดีใจคือคุณหมอบอกว่ามี Joy Ride มาดูแลเนี่ยมันทำให้เขาวินิจฉัยโรคได้มีความแบบใกล้เคียงถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะ ดีกว่าผู้สูงอายุมาเองถามอะไรก็จำไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ทำให้คุณหมอทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็อย่างล่าสุดเลยอ่ะเป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงนะ
ค่ะ
คือทุกวันนี้ถ้าผู้สูงอายุไปหาหมอเองเขาจะมียาที่เขาได้มาแล้วเขาไม่กินเยอะมาก
อา
ทั้งหมดมันคือการที่ import ยาเข้ามาเอยอะไรเอยจอยเลยบอกว่าเมื่อ Joy Ride ดูแลแล้วเนี่ยยาที่ถูกเบิกจ่ายต้องถูกใช้ไม่ถูกทิ้ง คือเอาไปรักษาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เราอะทำงานกับผู้สูงอายุ จะรู้สึกว่าบางครั้งผู้สูงอายุเขาก็จะมีความแบบ น้อยน้อยอกน้อยใจลูกหลาน
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะบางครั้งเราก็มองว่าหูขนาดเขาอายุขนาดนี้นะ ร่างกายเขาไม่ไหวนะ แต่เขายังพยายามยังไปหาหมอยังอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าเขาเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจของลูกอะไรไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะที่น้อยคนมากเลยที่จะคิดถึงหัวอกของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย คือ ทำอะไรแต่ว่าพ่อแม่จะคิดถึงลูก มันจะทำให้เราพี่รู้สึกว่าการมาทำ Joy Ride เราคิดถึงพ่อแม่เรามากขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเหมือนที่เขาบอกว่าแบบพอเราอยู่กับคนใกล้ตัวเราเยอะๆเราจะชอบแบบลืม
ลืม
นึกถึงความรู้สึกเขาไปอะไร
ใช่ แบบพูดจากับพ่อแม่คนอื่นลูกค้า
อืม
พ่อขา พอกลับไปบ้านพูดพ่อขากับพ่อพ่องงเป็นไร
ปกติไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
อะไรเนี่ยปกติก็จะแบบกินอะไรอะป้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเสียงดังใช่ไหมเพราะเราเคยตัวเราลืมตัวบางครั้งพี่ก็เลยคิดว่าเราลองดูแลพ่อแม่ตัวเองเหมือนที่เราดูแลลูกค้าบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอะเราคิดว่าเราออกจากงานก็คือออกจาก comfort zone ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอะหารู้ไหมเราออกมาเพื่อเจอ
ค่ะ
comfort zone ที่แท้ true ซึ่งแบบว่าเวลาที่เราทำงานออฟฟิศมานาน 20 ปีอย่างเงี้ยเราคิดว่าเอ้ยมันดีนะงานมันก็ดีมั่นคง เป็นงานที่เรารักสนุก marketing แล้วเราจะลาออกจาก
อืม
comfort zone จริงๆเราไม่รู้เลยว่านี่แหละ comfort zone จริงๆอะรอเราอยู่ข้างหน้าค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนกันแล้ว มี prop ที่พี่จอยให้ด้วยเราใส่ไปด้วยกัน เดี๋ยวเรา
<laughs>
มาลองเดินเมาๆพูดคุยจอยๆกันดีกว่ากับพี่จอยค่ะ
โอเค เมาท์มอย
ก็อย่างเพจพวกเรามาค่ะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับสาย eco เนาะ sustain อะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากถามในมุมมองพี่จอยอะค่ะว่าพี่จอยมีมุมมองเรื่องเกี่ยวกับ sustainability ยังไงบ้างอะคะ
พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ของทุกคนเลยต้องทำแล้วก็ต้องใส่ใจ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าเกิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วหลายๆคนอ่ะไม่ทำ ignore
อืม
มันจะเป็นปัญหาใหญ่
อืม
แต่ว่าถ้าเราอ่ะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆรวมกันหลายๆคนอ่ะมันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม
concern เรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือแยกขยะ แล้วก็พบว่าอย่างการแยกขยะเนี้ยมันก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่ให้คุณพ่อที่มีเวลาเยอะมากได้แยกขยะได้ล้างอะไรแล้วก็แบ่งใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้คือเราก็เริ่มแบบกินอยู่อย่างประหยัดค่ะ ปีนี้เขาบอกว่าเทรนด์ก็คือทำกับข้าวกินเองเฮ้ยมันดีตรงที่ว่าหนึ่งเราไม่มันประหยัด
อืมค่ะ
แน่นอนกินได้หลายมื้อใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้อง Delivery ก็ไม่เกิด carbon footprint แล้วก็ ตัว packaging ก็ใช้ซ้ำได้เป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างล่าสุดเลยคือเรามีทีมงานขยายตัวทีมงาน
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเอ๊ะปกติเราอะต้องขับรถพาผู้สูงอายุไปหาหมอ เราจะทำยังไงให้โลกมันดีขึ้นได้บ้างอย่างยูนิฟอร์มเนี้ยเพิ่งสั่งมาใหม่เลย
อืม อ๋อ
แล้วเราก็เลือกผู้ผลิตที่เขาใช้ผ้าเหลือค่ะ และอย่างเสื้อตัวนี้มันก็ลดได้เท่ากับ 4.33 กิโล
อ๋อ 4.3 กิโลอ๋อ
ก็เฮ้ย
เลิศมาก
เท่ากับการขับรถ 36 กิโลเมตร นี่คือเสื้อตัวนี้ที่มันช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจแล้วก็ทำให้โลกมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราใส่กันวันนี้ค่ะพี่จอยคือแบบทำไมเราถึงต้องมีแบบ prop อลังการกันขนาดนี้
เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน Joy Ride อะค่ะ คือการที่ผู้สูงอายุจะมีความเสื่อมถอยร่างกายไม่ว่าจะเป็นตาไม่ค่อยดีใช่ไหมคะหูก็ไม่ค่อยดี
อืม อืม
ความจำก็ไม่ค่อยดี เขาอะเวลาที่จุดเริ่มต้นของบริการมันคือการที่เป็นในช่วงโควิดเลย
ค่ะ
ทุกคนก็คือใส่หน้ากาก แล้วผู้สูงอายุอะเขาก็จำชื่อเราไม่ได้จำหน้าเราไม่ได้
อืม
แต่ว่าพอเขาเห็น prop อะค่ะ เขาก็จะจำได้ว่าคนนี้เป็นคนพามาโรงพยาบาล
อา
อันนี้คืออันดับแรกเลย อันดับที่2ค่ะ คือ การที่ให้คนแปลกหน้าพาไปหาหมออะมันก็ต้องใช้จิตวิทยาในการ break the ice ฉะนั้นเนี่ยพอเราเดินลงจากรถมาแล้วก็เปิดประตูสวัสดีค่ะคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นพร้อมเห็นเครื่องหัวเราอ่ะเขาก็จะยิ้มแล้วหัวเราะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยหน้าตาไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็3ค่ะเวลาเราไปติดต่อที่โรงพยาบาลถึงแม้ลูกค้าเราจะเป็นผู้สูงอายุอะค่ะแต่จริงๆเราต้อง
อืม <chuckles> อา
contact ใช้การสื่อสารหลายๆหลายๆคนเลยจะเป็นคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่การเงินคนจ่ายยาเภสัช
ค่ะ
การที่เขาทำงานทั้งวันในสิ่งแวดล้อมที่เป็นมีแต่คนป่วยอะแล้วเขาเงยหน้าขึ้นมาเห็นเรา1วินาที
สดชื
สดชื่
่
น
น
<laughs> ส่วนมากจะเป็นขวัญใจของพี่ๆแม่บ้านค่ะในห้องน้ำเขาก็จะบอกว่าสวยจังเลยพี่ก็จะว่าขอบคุณค่ะขอให้ถูกหวยค่ะ
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการที่แบบเราได้มี contact เขาเรียกว่าการปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าโดยที่ใช้ภาษากายอ่ะเป็นภาษาสากลเลยอะรอยยิ้มที่เขายิ้มตอนเขาเห็นเราเราก็ยิ้มตอบอะไรอย่างเงี้ยจากเครื่องหัวนี่แหละ
อืม เออ
ถามว่ามุมมองในอนาคตเนาะถ้าเกิดว่าธุรกิจเรามีการเติบโตสิ่งที่เราอยากทำเลย คือให้รถของเราเป็นรถ EV
อ่า
<laughs> เราจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ เป็นลูกค้าประจำคือลูกค้าฟอกไตเราจะพบว่าจริงๆแล้วอ่ะกลุ่มคนที่ต้องไปฟอกไตอ่ะ ควรจะมีรถโรงเรียนเหมือนรถนักเรียน
อืมเหมือนรถบัสอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่เพราะว่าการไปฟอกไตหนึ่งครั้งอะค่ะค่อนข้างสิ้นเปลืองในเรื่องของ energy เยอะอย่างเช่นลูก พาคุณพ่อไปส่งที่โรงพยาบาลลูกขับรถกลับบ้าน มาอาบน้ำเปลี่ยนชุดไปทำงานคุณพ่อฟอกเสร็จอีก5ชั่วโมง
อืม
ก็ขับรถจากที่ทำงานไปรับคุณพ่อกลับไปส่งที่บ้าน แล้วก็ต้องกลับขับรถกลับไปทำงานอีกฉะนั้นน่ะจริงๆพี่คิดว่าถ้าเราสามารถทำโมเดลเหมือนรถโรงเรียนให้รถหนึ่งคันนี้สามารถรับคนหลายๆคนที่อยู่ในโซนเดียวกันเพื่อไปฟอกไตโรงพยาบาลเดียวกันแล้วก็ฟอกรอบเสร็จรอบเดียวกันแล้วก็ไปส่งตามบ้านก็จะช่วยเรื่องของประหยัดเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
อ๋อ อืม ประหยัดค่ารถด้วย
ใช่ใช่
เพราะแบบอย่างป้าหนูเนี่ยเขาก็แบบป่วยเป็นโรคไตเหมือนกันเพราะแล้วต้องไปฟอกแบบเหมือนบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งคือมันแบบใช่มันถี่มากแล้วเหมือนเขาก็แบบเหนื่อยกลับมาก็คือเหนื่อยแบบร่างกายก็คือแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วเหมือนกันใช่
ใช่ 3 ครั้ง ใช่ค่ะก็คือจะเหนื่อยทั้งคนที่ป่วยด้วยแล้วก็คนที่ดูแลด้วย
ใช่ใช่ มีมิติอื่นไหมคะที่ในความคิดของพี่จอยเรื่องนอกจากการแยกขยะ
ก็นอกจากเรื่อง Zero Waste การแยกขยะ Reduce Reuse Recycle แล้วอะค่ะพี่คิดว่าการที่เรามองความ sustain ให้เป็น ecosystem ตั้งแต่เกิด
อืม
จนกระทั่งตาย มันจะทำให้เราสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างกลมกลืนโดยที่ไม่ต้องพยายามอย่างเช่นว่าเด็กหนึ่งคนเกิดมาต้องใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปใช่ไหมคะ ซึ่งผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็ทำจากพลาสติกแล้วก็เกิดเป็นปัญหามลพิษเรื่องของขยะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหาสิ่งที่มันทดแทนได้คือสมัยก่อนพ่อแม่เราก็ใช้ผ้าอ้อม
เออ เออเสร็จก็ซักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็ ใช่เสร็จก็ซักแล้วก็ไม่เป็นผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยด้วยไม่อับชื้นด้วยใช่ไหมคะก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบสุดท้ายแล้ว back to basic อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เกิดเนาะจนกระทั่งแบบอย่างล่าสุดวาเลนไทน์ ก็จะเห็นว่าแบบมีการนำเข้าดอกกุหลาบแบบเยอะมากแล้วมันก็สร้าง
ใช่
carbon footprint แล้วแป๊บหนึ่งดอกกุหลาบก็เขาเรียกว่าก็เหี่ยวไปหรือว่าของต่างๆมันก็หมดไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คิดว่าเอ้ยในโอกาสวันสำคัญเนี่ยแทนที่จะให้ดอกไม้ เราน่าจะปลูกต้นไม้ให้คนที่เรารักเนาะเช่น
เออ
ปลูกกุหลาบเลยเพราะว่า
เอามาเป็นต้นเลยเป็นกระถางเลยใช่ไหม
เป็นต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และแต่ว่าคนสมัยนี้ก็คือว่าเขาเรียกว่าไม่มีพื้นที่เพราะอยู่คอนโด
อืมอืมใช่
ก็น่าจะเป็นพื้นที่คืออย่างที่เมืองนอกอ่ะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นพระราชวังแล้วเขาก็จะมีเลยว่าสวนนี้ต้นกุหลาบต้นนี้ใครปลูกให้กับใคร
อื เราก็จะมารำลึกกันทุกปีกับแชร์เรา
ใช่ แล้วก็มีคนแบบเขาเรียกว่ามีคนดูแลให้เพราะจริงๆสุดท้ายแล้วเรื่องต้นไม้อย่างเงี้ยมันง่ายตอนปลูกอะแต่ว่าจริงๆแล้วความยากคือการดูแลรักษา <laughs> ไม่ให้เป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องการใช้ยาฆ่าแมลงคือทำยังไงให้การปลูกต้นไม้อะ
ใช่ อืม
สุดท้ายแล้วมันออร์แกนิกมันไม่ได้สร้างมลพิษแล้วก็ให้มันอยู่รอดออกดอกออกผลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเพจของพวกออมอะค่ะมีสโลแกนว่าเปลี่ยนนิดก็กินแล้วพี่จอยคิดว่าเรื่องของแบบเปลี่ยนนิดก็กินแล้วเนี่ยมันสามารถแบบทำได้จริงไหมคะเกิดขึ้นได้จริงไหม
จริงๆพี่ว่าวันแรกอ่ะมันจะยากเสมอเวลาที่เราต้องเปลี่ยนอะไรเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันอาจจะลืมบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็หยวนๆให้อ่ะจริงๆอ่ะการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นตั้งแต่เราคิดที่อยากจะเปลี่ยน
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราลงมือทำอะค่ะช่วงแรกมันอาจจะยากลืมบ้างแต่ทำไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นนิสัยเหมือนที่เราได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเราต้องเอามือไปกดเพื่อปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อปิด เพราะอย่างแบบตอนแรกที่แบบเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเออเราจะ นี่ได้ไปนะแต่พอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นชีวิตประจำวันของเราไปแล้วอะเนาะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พี่ไม่ปีนี้มีความตั้งใจที่อยากจะลดในเรื่องของ fast fashion
อ่าค่ะ
แล้วก็อย่างเสื้อผ้าของจอยแล้วก็จะเห็นว่าใส่ชุดเดิมๆใช่ไหมคะ
อืม
ข้อดีคือทำให้คนจดจำเราได้ แล้วข้อ2คือประหยัดไม่ต้องซื้อของบ่อย
อืม
แล้วก็อย่างตอนนี้คือเราก็ใส่เสื้อเหมือนเดิมกระโปรงเหมือนเดิม แต่ว่าการเปลี่ยนเครื่องหัวก็เป็นการเปลี่ยนไปตามอารมณ์อย่างวันนี้เรามาเดินสวนแล้วก็มีแบบกัง
อ่าดอกไม้
หันวันนี้เราไปฉีดวัคซีนแล้วก็จะมีแบบไซลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประหยัดค่าเสื้อผ้าแต่ว่าไปลงทุนที่เครื่องหัว <laughs>
อ่า <laughs> แต่อย่างเครื่องหัวนี้คือมันก็แบบสามารถใช้วนใช้ซ้ำไปได้ตลอดไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ใช่ได้ใช่ซึ่งพี่ทำเองไงคะแล้วก็
อ๋อ
สมมติว่าเราเบื่อแล้วเราก็ดึงดอกไม้แล้วก็เอามา modify ใหม่
<laughs> แล้วอย่างอันนี้มีแบบผู้สูงอายุเจอครั้งแรกเขามีแบบตกใจอะไรกันบ้างปะคะ
<laughs> ก็มีอึ้งค่ะหรือบอกว่าเดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลถอดได้ไหมอายหมอ
<laughs> อ๋อ
ไม่มีส่วนมากเขาจะชอบค่ะ แล้วในมุมมองของคนรุ่นใหม่อ่ะพี่อยากจะฟังว่าคิดยังไงว่าสถานการณ์ตอนนี้กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยอะไรที่มันแบบคิดว่าต้องเร่งด่วนต้องทำเดี๋ยวนี้รอไม่ได้แล้ว
ถ้าเรื่องเร่งด่วนสำหรับออมที่ออมแบบคิดเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องฝุ่นนะคะที่แบบเหมือนตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบที่เขาลงกันว่ามันมีค่าฝุ่นสีแดงเยอะขึ้นเยอะขึ้นหลายๆจุดมากๆซึ่งออมก็รู้สึกว่าแบบจริงๆปัญหานี้มันก็แบบมีมานานมากแล้วเพราะว่าอย่างพวกออมไปถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นสายคอนเทนต์อะเนาะเราก็ต้องออกไปข้างนอกทุกวันซึ่งเราก็เห็นว่าแบบมันมีฝุ่นเยอะขึ้นทุกวันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
เหมือนแบบ บางทีมันกลับบ้านไปอย่างเงี้ยพอแบบเช็ดหน้าเช็ดจมูกคือหน้าคือแบบเป็นฝุ่นเลยอ่ะใช่
ดำ <laughs>
ก็คือรู้ว่าเราสูดน่าจะสูดฝุ่นไปเยอะมากๆ
อืมรู้สึกไหมคะว่าคนรุ่นใหม่อ่ะมาหันมาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
หนูเห็นด้วยค่ะเพราะว่าหลังจากที่ทำเพจอะไรเงี้ยเหมือนเราตอนแรกเราก็อยากจะเจาะที่กลุ่มของวัยรุ่นเจนเราเนี่ยแหละซึ่งเราก็พอไปดูจริงๆเราก็เห็นว่าแบบจริงๆวัยรุ่นเนี่ยสนใจในเรื่องของแบบสิ่งแวดล้อมกันเยอะขึ้นแต่แค่แบบ
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเลยแบบ อยากมาลองทำเป็นตัวแทนของคนเจนใหม่ที่จะแบบให้ทุกคนได้มาเริ่มไปพร้อมๆกับเราเพราะเหมือนจริงๆพวกหนูอะไรอย่างเงี้ยออมกับแจมก็ไม่ได้สายแบบรักโลกมาแต่ต้นอะไรเงี้ยก็มาเริ่มไปพร้อมๆกับทุกคนแบบก็อยากเริ่มแบบให้ทุกคนเหมือนรู้ว่าแบบจริงๆเราก็ไม่ใช่กูรูไม่ใช่นักรณรงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบคนรุ่นใหม่มือใหม่ที่แบบเริ่มไปพร้อมๆกับทุกคน
อ่า อ่า ก็คือดีมากๆเลยฟังแล้วเหมือนกับว่า
ใช่
คนธรรมดานี่แหละคือคนที่จะเปลี่ยน่โลกไม่ใช่แบบว่านักรณรงค์สิ่งแวดล้อมหรือว่าต้องเป็นนักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช อืม ฟังจากที่พี่จอยเล่ามาแล้วอะค่ะก็รู้สึกเลยว่าแบบเหมือนมันมีความรู้สึกความหมายในชีวิตของพี่จอยมากๆเลยใช่ไหมในการทำสิ่งเนี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็จุดสูงสุดเลยนะคะที่พี่คิดแล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้เราเกิดมาทำไม
อ่า
พี่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากทำให้ได้ก่อนตายก็คือการทำโปรเจกต์ชื่อว่า Forest Forest
ใช่ไหม
นะคะก็คือสวรรค์คนเป็นร่มเย็นคนไป
ว้าว
มันจะเป็นเหมือน finally แบบ tree of life อะว่าคนเราอะเกิดแก่เจ็บตายสุดท้ายเราต้องคืนให้ธรรมชาติ
อืม
ก็คือว่าพี่คิดว่ามันจะดีมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราอะอย่างปกติซื้อบ้านเรายังต้องดาวน์บ้านใช่ไหมคะแล้วจริงๆการซื้อบ้านอะมันไม่ได้ยากตอนซื้อนะมันยากตอนผ่อน <laughs> ไม่ได้ผ่อนได้ไม่โดนแบงค์ยึดอะไรอย่างเงี้ย
นะค่ะ นะ อ่ะ
คิดว่าถ้าเราสามารถทำโครงการ Forest Forest ให้สำเร็จคือเราปลูกต้นไม้เลือกได้เลยว่าอยากจะเป็นต้นอะไรใช่ไหมคะแล้วก็เราก็จะดูแลให้ทุกๆปีมีการส่งรูปแล้วก็ความเติบโตให้ได้เห็นและถ้าวันหนึ่งอะค่ะที่เราไม่อยู่แล้วก็เราจะได้เอาอัฐิ มาอยู่ใต้ต้นนี้ต้นที่เราเป็นคนปลูก
ก็เหมือนเราได้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราเองด้วย
ใช่แล้วก็ คือคนเราอ่ะจะเกิดจัดงานวันเกิดกี่ครั้งก็ได้จะแต่งงานกี่ครั้งก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ มีแฟน ฉลองแต่ว่าคนเราอ่ะเหมือนตายได้แค่ครั้งเดียวพี่รู้สึกว่ามันควรจะทำอะไรให้มันเป็นที่น่าจดจำแล้วก็ คืนบางอย่างให้กับโลกนี้อย่างเช่นว่าแบบถ้าเป็นคอนเซปต์เหมือน Family Tree อ่ะก็สุดท้ายแล้วอาจจะเป็นต้นไม้หนึ่งต้นเนาะแล้วเป็นที่ที่ทุกคนในครอบครัวจะได้กลับมาอยู่ร่วมกันในวาระสุดท้าย
ซึ้งจังเลยซึ้งจัง
มันอาจจะ มันซึ้งใช่ไหมไม่เศร้าใช่ไหมคือไม่ได้อยากให้มองความตายเป็นเรื่องน่ากลัวหรือเป็นเรื่องที่เศร้าเสมอไปแม้กระทั่งเราแบบไม่อยู่แล้วแต่เรายังสามารถสร้างออกซิเจนให้กับโลกนี้ได้ในความคิดของพี่อ่ะมันคือสิ่งที่อยากทำให้มันสำเร็จและเป็นจริง
ชอบมากเลยโครงการที่แบบให้เราแบบกลับคืนสู่ธรรมชาติอันนั้นใช่เพราะเหมือนเคยเห็นจากต่างประเทศแต่ไม่คิดว่าแบบมีคนไทยที่แบบเขาเริ่มทำแล้วอะไรอย่าง
ใช่ค่ะก็เป็นแนวคิดที่คิดมาประมาณเกือบ3ปีแล้วแต่ว่ามันต้องอาศัย หลายๆอย่างก็เลยยังไม่ได้เป็นแบบสำเร็จแต่ว่าค่อยๆเห็นรูปเห็นร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเมืองนอกเองอ่ะเขาไปถึงขั้น
ในการเขาเรียกว่าย่อยสลายร่างกายทำยังไงเพราะว่าปกติแล้วคนไทยก็จะเผาใช่ไหมคะที่เมรุ ก็จะสร้างเป็นมลภาวะเหมือนกันเป็นฝุ่น PM 2.5 เมืองนอกเขาก็เริ่มมีแล้วว่าในการเอาเข้าแคปซูลอันนึงปุ๊บใช้ความเย็นใช้ไนโตรเจนต่างๆ แล้วก็ทำให้ออกมาเป็นผง แล้วก็เอาไปใส่โกศแต่ว่าตัวพี่ก็คิดว่ามันก็จะมีวิธีการย่อยสลายอินทรีย์เหมือนกับที่เราย่อยสลายเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำยังไงให้ไปอยู่ในต้นไม้ ซึ่งคนสมัยนี้อยู่คอนโด ก็จะไม่มีที่ปลูกใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีพื้นที่หนึ่งและเป็น forest forest นอกเหนือจากคนที่ไปได้ไปดีแล้ว เวลาที่เราคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เรา เราจะได้มานั่งคุยกับต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาที่บอกว่าสามารถมาพักกายพักใจหรือแม้กระทั่งว่าทำเป็น ไม้ผล แล้วผลไม้นั้นถูกขายออกไป แล้วก็ไปช่วยเป็นการศึกษาให้เด็กในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันจะต่อยอดได้เพิ่มขึ้นค่ะ
สุดยอดเลย มันแบบแค่ฟังก็รู้สึกว่าแบบมันแบบยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะมันแบบได้แบบ
<laughs> มงลง
ช่วยทั้งสังคมแล้วก็ได้ช่วยทั้งโลกด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ ขอบคุณค่ะ ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
รู้สึกแบบไม่รู้ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามีพลัง
เอามากอดหน่อยกอดทีก่อนว่าอะไร ขอให้ทำเพจแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกให้กับคนให้กับสังคมได้เขาเรียกว่าเปลี่ยนนิดใช่ไหม
ก็กินละ ตั้งแต่ได้ขึ้นรถไปฟังพี่จอยตอนบนรถมาพูดคุยกันในสวนวันนี้หนูรู้สึกได้เลยว่าแบบ พี่จอยเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วทำด้วยใจจริงๆอ่ะทั้งเรื่องของพาผู้สูงอายุไปโรงพยาบาลเรื่องของการ sustain การใส่ใจโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างโปรเจกต์ที่พี่จอยกำลังจะทำมันเงี้ยหนูรู้สึกเลยว่ามันเป็นแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แบบมันทำให้โลกเราดีขึ้นได้จริงๆ
ขอบคุณค่ะ
คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเจอแขกรับเชิญคนไหนไปพาไปดูเรื่องกินเรื่องอะไรเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย